ฟังฟังนะลูกฟังมา ฟังมา เอาใจเย็นพี่ใจเย็น นะลงใส่รองเท้า ฟังไปได้ ฟังไปได้ คิวไปเลยค่ะคิวไป เอาหรือยังคะ
ร้องทำไมลูก ร้องทำไม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หอมแก้มกับ
ค่าอย่าง
เดี๋ยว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  อีกข้างนึง เก่งที่สุดเลย เออ มีน้ำมูกเหรอ เดี๋ยวกลับไปกินยานะคะ อ่ะไป เดินไปขึ้นรถคุณลุงหนู ไป ทางนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ท่อร้อนลูกเนี่ย ฝั่งซ้ายสิคะลูก